นะครับก็สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาภาษาไทยนะครับ EP นี้คุณครูก็จะพูดถึงนะครับมาตราตัวสะกดแม่กกนะครับซึ่งจะต่อจากรอบที่แล้วนะครับเดี๋ยวทบทวนนะครับสิ่งที่เราเรียนไปอาทิตย์ที่แล้วก็คือเรื่อง คำขวัญใช่ไหมครับลูกคำขวัญนะครับจำให้ดีนะลูกก็คือคำนะครับ เป็นประโยคสั้นๆนะครับเพื่อเชิญชวนหรือเตือนใจนะครับ ก็คือจะมีสัมผัส ของคำคล้องจองใช่ไหมลูกประกอบไปด้วยนะครับแล้วก็มีการซ้ำคำอยู่ในนั้นด้วยนะครับจุดประสงค์ของการเขียนคำขวัญก็คือเพื่อที่จะ เตือนใจหรือจะเชิญชวนนะครับ ให้ตรงกับจุดประสงค์นะครับที่ผู้เขียนต้องการเขียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะพามาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ มาตราตัวสะกดแม่กกนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับในวันนี้ก็คือนะครับอธิบายนะครับความหมาย ของมาตรากกได้นะครับเขียนคำในมาตรากกได้ นะครับมีมารยาทในการอ่านนะครับถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะ เดี๋ยวก็ไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ คำนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์นะครับไปพร้อมๆกันนะครับเสร็จแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับคำนี้นะครับอ่านว่า กระจก นะครับหมวก กระติบ ขออภัยกระติก นะครับ นก ทาก นะครับสังเกตไหมครับ คำทั้ง5คำเหล่านี้มีอะไรเหมือนกัน นะครับ เก่งมากครับ คำเหล่านี้มีตัวสะกดเหมือนกันก็คือกอไก่ใช่ไหมลูกนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับในมาตราตัวสะกดแม่กกก็คือกอไก่นะครับนอกจากกอไก่แล้วนะครับก็ยังมีตัวอื่นอีกด้วยนะครับ นะครับเห็นไหมครับ กระจกเห็นไหมครับคำนี้ที่มีตัวสะกดกอไก่ก็คือ คำว่าจกนั่นเองก็คือจออกกอจกนะครับ หมวกเห็นไหมครับหอมออัวกอหมวกเห็นไหมครับ กระติกตออีกอติกเห็นไหมครับ นกนออกกอนกนะ ทาก ทออากอทาก นะครับ คำที่คุณครูอ่านมาเมื่อกี้นะครับเป็นคำที่ สะกดนะครับด้วยมาตราแม่กกนะครับมาดูครับมาตรากก นะครับคือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะครับ ตรงตามมาตรานะครับและก็มีขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแต่เวลาออกเสียงนะครับจะออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนะครับ จำไว้นะ คำนะครับที่สะกดด้วยกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังนะครับจะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกก็คือออกเสียงเป็นกอไก่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเห็นไหมครับเด็กคนนี้กำลังทำอะไรลูก ทำอะไรเอ่ย เขาทำอะไรฉีกกระดาษใช่ไหมครับ นะครับก็คือฉีกชออีกอฉีกเห็นไหมครับ ต่อไป อะไรครับนี่ เคยกินกันหรือเปล่า เผือกเห็นไหมครับ ผอเอือกอเผือกเห็นไหมครับตัวนี้ก็สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กอเช่นกัน นะครับต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย อะไรครับความสุขนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คำที่สะกดด้วย แม่กกก็คือคำว่าสุข เห็นไหมครับอะไรที่พวกเราแปลกไปก็คือขอไข่ใช่ไหมลูกสออุขอสุขนะครับความสุขนะครับจะสะกดด้วยขอไข่แต่เวลาออกเสียงเราก็ออกเสียงเป็นกอไก่เหมือนเดิมแต่ถ้า ความสุขจะเขียนเป็นขอไข่แต่ถ้าอาหารสุกหรือมะม่วงสุกเราจะเขียนเป็นอะไรครับเป็นกอไก่นะครับเพราะว่าถ้าสุกกอไก่จะเป็นผลไม้สุกอาหารสุกแต่ถ้าเป็นความสุขที่มาทางใจเนี่ยก็จะเขียนเป็นขอไข่จำให้ดีนะครับ แต่ทั้งสองตัวอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนะครับ ต่อไปอันนี้อะไรครับ ตัวเลขเห็นไหมครับรอเอขอเลขเห็นไหมครับหรือรอเอกอเลขใช่ไหมลูกแต่เวลาเขียนมันจะต้องเป็นขอไข่นะครับ ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย อะไรนี่ เหมือนเชื้อโควิดเลยสัตว์ประหลาดด้วยอะไรครับ เชื้อโรคเห็นไหมครับ รอโอคอโรคเห็นนะจำให้ดีนะครับ ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย รูปหัวใจซะด้วย เมฆครับมอเอคอเมฆเห็นไหมครับเมฆตัวนี้จะสะกดด้วยคอระฆังใช่ไหมครับก็คือจะเป็น คอระฆังแต่ออกเสียงเป็นกอไก่มอเอ คอเมฆนะครับแต่ก็อยู่ในแม่กกเช่นเดียวนะครับเห็นไหมครับฉีกเผือกความสุขตัวเลขเชื้อโรคเมฆนะครับนอกจากคำเหล่านี้นะครับ ยังมีคำที่สะกดด้วยแม่กกเยอะมากมายเลยนะครับในชีวิตประจำวัน นะครับวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะครับมายกตัวอย่างนะครับคำในชีวิตประจำวันของเรานะครับโดยให้เด็กๆเขียนคำในแม่กกนะครับในมาตราแม่กกเนี่ยในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดนะครับ เด็กๆอาจจะ ไปเดินสำรวจสิ่งของในบ้านนะครับว่าอันไหนที่จะออกเสียง ตัวสะกดด้วยกอไก่หรืออาจจะไปดูจากในหนังสือนะครับหรือนิตยสารอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเลยนะลูกแล้วก็ ที่สะกดด้วยออกเสียงกอไก่ออกที่สะกดด้วยกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังนะครับเอาลงมาเขียนให้คุณครูอย่างน้อย10คำนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาสรุปวันนี้นะครับ แม่กกนะครับ หรือมาตรากกเนี่ยนะครับ ก็คือ สรุปนะครับก็คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะครับ ตรงตามมาตราส่วนที่ไม่ตรงตามมาตราก็คือขอไข่คอควายและคอระฆัง แต่ก็ออกเสียงกอไก่เช่นกันจำให้ดีนะลูกมี4ตัวคือกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโลก ความสุข เชื้อโรค เมฆเป็นต้นนะครับ นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับคุณครูก็พูดถึงเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกนะครับ เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานด้วยนะครับครูแนะนำว่าทำลงใส่สมุดเลยนะครับ มันก็ง่ายนะครับ เด็กๆก็เขียนหลังจากทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ ส่งคุณครูด้วยนะครับคุณครูก็จะให้คะแนนนะครับ ถ้ามีการตกแต่งให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยลายมือสวยเขียนถูกต้องก็จะได้คะแนนเต็มนะครับ สำหรับ EP นี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ